ทีเนี้ย เราก็ไม่รู้จะทำยังไงโอ้โหมันมาถึงขนาดนี้แล้วเราก็เลยบอกว่า งั้นก็ เอาเรื่องของศักดากันแล้วเอาศักดาโกหก8 ครั้ง
โอ้โห
<laughs> เอาไม่ได้ครั้งเดียวนะท่าน
โอ้ยโอ้ยน่าสนใจเว้ย
โกหก 8 ครั้งในสำนวนนะครับ
โอ้โห
โกหก8 ครั้งในสำนวนนะ
อ่า
ครั้งแรกเนี่ย โกหกว่าส่งแบบแปลนให้แล้วใช่ไหมครับที่ผมเรียนเมื่อกี้
อ่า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 แต่ว่า
ไม่ได้ส่ง
ส่งเอกสารจริงแต่ไม่มีแบบ
แต่ไม่มีแบบแปลน
มั่ว
มัวหนึ่งโกหกครั้งหนึ่งนะนี่อันนี้ของนายศักดา
<laughs> อ่าอ่า
ที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับผมไม่ได้พูดจากความรู้สึกผมไม่พูดจากอะไรก็ได้ผมพูดจากเอกสาร
อ่า อ่า เอกสารหลักฐานเนี่ย
ยืนยันหมด
มันยิ่งกว่าคำพูดอีกคำพูดกลับได้เอกสารกลับไม่ได้เออ
ยิ่งกว่า ครับ กลับไม่ได้ ถ้าผมผิดฟ้องผมเลย
อ่า
นี่มันเอกสารจริง
เออ
อันที่สองเนี่ย โกหกในที่ประชุมวันนั้นที่ผมเรียนที่ก่อนจะมีเรื่องบอกว่าคุณพูดอะไรกับผมผมอัดเทปไว้นะคือครูผมอ่ะ
ครับ อ่า อ่า
มันไม่มีเทป
อ่า
แล้วบอกคนพูดอะไรกับผมผมอัดเทปไว้หมดเหมือนครูเราอ่ะ
อ่า อ่า
แต่มันไม่มีเทปครับนี่คือโกหกครั้งที่สอง
ครั้งไอ้นี่ไม่ได้เลยเนี่ยไปเลยผมอ่านเจอแล้วเนี่ยว่าแบบบอกมีคลิปเสียงเนี่ยอ่าอ่า
เดี๋ยวก่อนอันนี้ที่สองนะ
อ่า
อันที่สามเนี่ยรายงานเท็จต่อผู้บังคับบัญชา
อืม
ก็คือในหนังสือรายงานเท็จเนี่ย นายศักดารายงานว่าถูกผมเรียกเงิน5 ล้านบาท
อืม
และในรายงานนั้นก็บอกว่านายพาดลก็ถูกเรียก10 ล้านบาทเช่นเดียวกัน
เออ เออ
แต่นายพาดลมาเบิกความว่าอนุรักษ์ไม่เคยเรียกเงิน
เออเออ
เป็นรายงานเท็จ
อ่า
รายงานเท็จที่เสนอผู้บังคับบัญชาวันที่10 สิงหา
อืม
วันที่10 สิงหาปลัดกระทรวงก็เซ็นต่อท้ายว่าเสนอรัฐมนตรีเลยไม่ได้สอบอะไรเลย
อืม เออ
ทำไมไม่ถามนายพาดลเนี่ยมันเป็นลูกน้องอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยมึงถูกเรียก10
เออ เออ
ล้านหรือเปล่า
เออ
ก็ไม่ถาม
อืม
ช่วยไปอีก2 วัน รัฐมนตรีก็เสนอไปที่ ประธานสภาคือท่านชวน รายงานเรื่องผมไปว่ามีการเรียกเงิน ไม่ตรวจสอบเลยครับ
โอ้โหน่ากลัวเว้ยน่ากลัวเว้ยน่ากลัวเว้ย
นี่เป็นรายงานเท็จนะครั้งที่ 3นะ
น่ากลัวน่ากลัวอ่า
ทีนี้ในครั้งที่4เนี่ย นายศักดายืนยันว่าเรื่องที่เราพูดกันเนี่ย
อืม
กรมทรัพยากรน้ำบาดาลไม่เคยทำงบประมาณต่ำกว่า 500,000 บาท นะครับแต่ในหนังสือฉบับที่รายงาน ต่อผู้ว่าการเนี่ยเขียนไว้เลยว่า กรมทรัพยากรน้ำบาดาลไม่เคยทำงบประมาณที่ต่ำกว่า 500,000 บาทแต่พอลงมาล่างในล่างของหนังสือฉบับเดียวกันนะหน้าเดียวกันนะ
อ่า
บอกว่า กรมทรัพยากรน้ำบาดาลมีโครงการ เพื่อการเกษตรสูบน้ำด้วยไฟฟ้าแบบจุ่มใต้น้ำ
อ้าวโอ้โห
333,800 ในหน้าเดียวกัน
เออ
ในหน้าเดียวกันก็ยังโกหก
เออ
ท่านคิดดูว่า
อืม
นั่นเป็นการโกหกครั้งที่4โกหกครั้งที่5ก็คือ นายศักดาก็ไปให้การกับ คณะกรรมการกฎหมายซึ่งมีนายศิระเป็นประธาน
เจนจาคะ
ใช่ศิระเจครับเป็นประธานนายศักดาพูดออกทีวีเลย
อ่า อ่า
ว่า ถ้าผมให้เทปใครปั๊บเปิดดูปั๊บก็จะรู้ว่าเป็นใคร
อืม
ก็แสดงว่ามีเทปถูกไหมครับอ่ะก็ไม่มี
อ่าใช่ อ่า
อันนี้นี่พูดในที่ประชุมกรรมาธิการพูดกับสื่อนะและมีเทปด้วยนะ
นี่ เออแล้วไม่มีเท็จตอนนี้ก็ถือว่าให้การเท็จแล้วข่มขู่ด้วยนะ
มีเทป นั่นแหละก็มีนั่นอยู่ในสำนวนหมดเลยครับท่านเนี่ยนี่ครั้งที่5นะ
เออ เออ เออ
นี่ครั้งที่6เนี่ยก็คือ ตอนแรกที่เราขอโครงแบบโครงการนี้โครงการ สูบน้ำด้วย เครื่องไฟฟ้าเนี่ย 333,800 เนี่ย พอถูกกล่าวหาปั๊บเนี่ยผมก็เลยบอกขอหนังสือขอแบบแปลนตัวนี้หน่อยเพราะผมจะชี้แจงว่านายศักดามีมูลเหตุที่จะมากลั่นแกล้งผมเพราะว่า ราคาพวกนี้เราถามและตอบไม่ได้
อืม
171,000 บาทที่ผมเรียนสักครู่
อืมอืมใช่
พอเราขอไปปุ๊บผ่านรัฐมนตรีนะครับขอไปผ่านรัฐมนตรีผ่านประกาศกระทรวงไปถึงกรมเพราะเราต้องการให้ผู้ใหญ่เห็นด้วย
อืม
ว่าเราขอเอกสารนี้
ครับ
ขอไปมัน8 ครั้งท่าน
8 ครั้ง
8 ครั้งก่อนที่เร
โอ้โห กูเชื่อเขาแล้วเว้ย
าจะชี้แจงข้อกล่าวหาเนี่ย
อืม
กรมทรัพยากรน้ำบาดาลตอบว่ากำลังตั้งกรรมการขึ้นมาพิจารณาดูว่าเอกสารนี้ให้ได้หรือไม่ดึงกันไปดึงมา
เฮ้ยก็มีในกฎหมายนะเอกสารมันต้องเปิดเผย
นั่นแหละทีนี้ผมจะเล่าให้ฟัง
เออ
พอเสร็จแล้ว สุดท้ายก็ทำสื่อมาว่าเอกสารนี้ให้ไม่ได้เพราะอยู่ในการสอบสวนของปปช.
อ่า เออ
ซึ่งแบบแผนนี้มันไม่ได้อยู่ในสำนวนปปช.เลย
อืม อืม
ก็อ้างว่าอยู่ในสำนวนปปช.ก็ไม่มีไม่ได้อยู่ในสำนวนปปช.
อืม
สุดท้ายผมก็เลยทำหนังสือไปที่คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารแห่งชาติ
อ่า
คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารแห่งชาติก็ตอบหนังสือมาที่ผมและตอบหนังสือไปที่กรมทรัพยากรน้ำมันด้วยว่า แบบและประมาณการนี่มีประชาชนร้องขอต้องให้โดยไม่ใช้ดุลพินิจ
ถูกเอ้ยไอ้นี่มันไม่ได้ต้องให้แล้วมันเป็นหลักฐานไม่มีดุลพินิจจะให้ไม่ให้อ่ะ
ต้องให้ คือเขาบอกเลยว่าต้องให้โดยไม่ต้องใช้ดุลพินิจ
ใช่ก็วีระพร้องแหลกลานนี่อีกทีไม่ให้นี่จะฟ้องเลย
นี่แหละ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 เสร็จแล้วเนี่ย พอเขาตอบมาอย่างนี้กรมทำไงไหม
ครับ
ทำหนังสือมาว่าไม่มีแบบแปลนนี้
อ้าว
ไม่นี่โกหกอีกแล้ว
เออ
เป็นหนังสือเลยครับเนี่ย ทำมาบอกเลยว่าไม่มีแบบแปลนโครงการนี้
เออ เออ
ผมเลยถามว่าไม่มีแบบแปลนแล้วมึงจะขอเงินได้ยังไง
แล้วของก็มาได้ไงอ่ะ
ของเงินมาไงแหมมึงโกหกแบบหน้าตาเฉยไปเบิก
เออ เออน่าเกลียดมาก
เป็นรองอธิบดีเขียนมา
เออ
ว่าไม่มีแบบแปลนนี้ก็เป็นคนของเขาแล้วเขาเซ็นในนามอธิบดี
เออ เออ
นะครับ นี่ครั้งที่ 6 ครั้งที่7ทีนี้ท่านครั้งที่7เนี่ย
โอ้โห
เขาเบิกความ2 ครั้งในคดีจริยธรรมกับคดีอาญาไม่ตรงกัน
อืม
ในตอนที่นั่งคุยโทรศัพท์ ในตอนที่ในคดีจริยธรรมเนี่ยเขาบอกว่าเขานั่งอยู่ร้านเบียร์หิมะ นั่งอยู่กับนายเต๋อ ซึ่งเป็นเพื่อนตีกอล์ฟด้วยกันเรียนอะไรมาด้วยกันเนี่ยแหละอบรมมาด้วยกันอีกคนหนึ่งคือพลตำรวจตรีวิวัฒน์ชัยสังขะ
อืม
พลตำรวจตรีวิวัฒน์ชัยสังขะปัจจุบันเป็นรองผู้บัญชาการสอบสวนกลาง เขานั่งอยู่ด้วยกันเขาอ้าง
อืม
ผมก็เลยบอกว่าตามที่หนังสือร้องเรียนบอกว่าพอโทรไปปั๊บผมรายงานว่าผมเป็นใครปุ๊บแล้วเรียกเงิน5 ล้านเลย
อืม
ผมก็ซักเขานะ ไอ้คำพูดที่บอกว่าโทรไปแล้วคุณรับโทรศัพท์แล้วบอกว่าผมเรียกเงิน5 ล้านใช้เวลาประมาณ20 วินาที นะ แต่คุณเบิกความว่าในคดีนั้นว่าคุณนั่งอยู่ด้วยกันพอพูดกับอนุรักษ์นานก็เลยเดินออกไปข้างนอกใช่ไหมครับผมก็ได้บอกว่าถ้าคำว่าพูดอยู่นานมันต้องเป็นนาทีถูกไหมครับ
อืม อืม อืมใช่
แต่การเรียกเงินมันเกิดขึ้น20 วินาทีแรก
อืม
ฉะนั้นสองคนนี้ทำไมคุณไม่เอามาเป็นพยานล่ะ
อืม
เขาบอกสองคนไม่ได้เล่าให้สองคนนี้ฟัง
อืม
ผมบอกไม่ต้องเล่าหรอกเพราะคุณพูดว่า5 ล้าน5 ล้านนี่ใครก็ได้ยินทั้งนั้น
เออมันก็ได้ยินแล้ว
มันก็จับความได้ว่ามีการเรียกเงินถูกไหมครับ
ใช่แล้วมันก็น่าสนใจว่าเรื่องเงินใครพูดวะเออ
และนี่ตำรวจด้วย
เออเออ
และเขาเป็นตำรวจด้วย
เออ
แล้วทำไมไม่พูดเขาแล้วทำไมไม่ล่อซื้อล่ะ
เออ
อนุรักษ์เรียกเงินเอาล่อซื้อเลยสิเอาตังค์ไปให้มันเลย
เอาที่ข่าวมีมาเจอกันเนี่ยเต็มที่เลยเออเออ
ก็ต้องทำด้วยวิธีนั้นในการเรียกเงินคนเนี่ยเขาจับได้โดยวิธีล่อซื้อ
ใช่ก็มีหลายรายแล้วคาหนังคาเขาเลย
มีหลายรายโดนไปอย่างนี้คณะคาเขาอนุรักษ์ไม่รอดแน่ถ้าทำอย่างนั้นน่ะทำไมไม่ทำล่ะ
เออ เออเออถ้า เออ
เพราะมันไม่มีเหตุการณ์จริงหรือเปล่า
อ่า อ่า
เขา พอพูดอย่างนั้นปุ๊บในคดีนั้น พอมาคดีอาญาตอนคดีจริยธรรมผมไม่ได้เป็นทนายเอง
อืม
ผมให้ทนายซักทนายไม่รู้ข้อเท็จจริง
อืม
ผมก็เลยบอกเดี๋ยวคดีอาญาผมเป็นเอง
อืม
ผมซักเองเพราะผมรู้ข้อมูล
อืม
และผมซักได้เวลาเขาตอบ
อืม
พอมาในคดีอาญาผมก็ซักกันที่ว่าเนี่ย
อ่า
เขาบอกไม่ตอนคุยศัพท์ กับท่านเนี่ยผมอยู่นอกห้อง
อ้าว
อ้าวนี่แหละ
อ้าว
คือโกหกอีกแล้ว
เออ
นี่คือให้การขัดแย้งกันเอง
อืม
ในสาระสำคัญก็คือในขณะเกิดเหตุ
อืม อืม
เขาบอกเขาอยู่นอกห้องสองคนนี้ไม่ได้ยินเลยเอ้า
อืม
คุณเบิกความในคดีจริยธรรมคุณบอกนั่งอยู่สักพักพอคุยกันนานเลยเดินไปข้างนอกมันต่างกันไหมล่ะ
โอ้ฟ้ากับดิน
ฟ้ากับดินเลยท่าน
ไปคนละเรื่องเลยไปคนละเรื่องเลย
นี่ครั้งที่7นะท่าน
เออ
ครั้งที่8สำคัญที่สุดโกหกต่อหน้าศาลอีก
เออ เฮ้ย แต่อันนี้มาสาบานแล้วเนี่ยยังเอาเหรอ
โกหกต่อหน้าศาลโกหกต่อหน้าศาลเรื่องอะไรครับ
โอ้โห
พอเขาขึ้นเป็นพยาน ผมก็ซักเขาบอกว่า
อ่า
คุณศักดาคุณบอกว่า มีเทปมีคลิปเนี่ย คุณพูดตลอด จนสื่อเขาไปลงหลายคนผมจนฟ้องจนผมฟ้องเขา
อ่า อ่า
ว่าคุณมีเทปมีคลิปเอามาเปิดหน่อยสิ
อ่า
เขาบอกเอ๊ะเขาไม่เคยพูดทำนองนั้นนะ
อ่า
เขาว่างั้นนะ
อ่า
ผมก็บอกว่าถ้าไม่เคยพูดก็ขอเปิดคลิปหน่อย เพราะมันมีคลิปหนึ่งอยู่ในสำนวนคลิปอะไรคลิปที่เขาให้ที่เขาไปพูดแต่ตอนที่เขาไปให้การกับศิระ
อืม
พูดกับสื่อ
อืม
ว่าถ้าผมให้เทปให้คลิปใครปุ๊บจะรู้ว่าเป็นใคร
อ่า
แล้วคุณบอกคุณไม่เคยพูดว่ามีเทปนี่ไง
อ่า
พอเปิดขึ้นมาศาลก็ โกหกนี่หว่า
เออ
ก็จับโกหกได้ต่อหน้าศาลก็ถามเองนะ
อืม อืม
คุณได้พูดหรือเปล่ามันบอกพูดครับ
อืม
ก็มันจำนนด้วยหลักฐานไง
อืม
นี่คือการโกหกต่อหน้าศาล
โอ้โหแล้วสาบานแล้วนะโอ้โห
ไม่แล้วท่านดู8 ครั้งนะ
เออ
แต่มีพยานปากเดียวนะเอาปากนี้มาลงโทษผมนะท่าน
เออ เออ โอ้โห
มันถูกต้องเหมาะสมหรือไม่คือหนังสือที่ผมทำเนี่ยทำไปหาที่มาถึงท่านเนี่ย
เออเนี่ย
ถามว่าคดีผมเนี่ย ในการพิจารณาคดีเนี่ยมาตรฐานการพิสูจน์ความผิด ในคดีอาญาที่มีโทษถึงประหารชีวิตเนี่ย
อืม
และพยานเป็นผู้ที่มีสาเหตุโกรธเคืองและอาฆาตกับจำเลย ให้การไม่อยู่กับร่องกับรอยโกหก8 ครั้งในสำนวนและเอาพยานปากนี้มาลงโทษผมเนี่ย
อืม อืม
ด้วยความเคารพต่อคำพิพากษา มันเหมาะสมถูกต้องเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่
โอ้อันนี้แค่ไม่ถูกนะ ก็สามารถจะเปลี่ยนตัวได้แล้ว แม้
ผมก็เลยทำให้ไปให้เป็นกรณีศึกษาว่าเอ๊ะมันลงโทษผมได้ยังไงเนี่ย
เอ เออเออใช่แม้แต่ท่านเนี่ย สมมุติว่าเจอว่าอ้าวนี่เคยไม่ถูกกับกูนี่หว่าท่านขอเปลี่ยนได้เลย <laughs> ขอเปลี่ยนได้เลยฮะ
ขอเปลี่ยนได้ใช่ไหม นั่นแหละ
อ่า
ก็นี่นะโกหก8 ครั้งท่าน
อืมโอ้โหนี่น่าสนใจมาก
น่าสนใจไหมท่าน
น่าสนใจมากน่าสนใจมาก